เปิดบ้านหลังน้อย ‘แอม เสาวลักษณ์ ชีวิตคู่ 3 ครั้งพังหมด ได้ชื่อว่าเป็นดอกไม้เหล็ก ‘แอม เสาวลักษณ์ ลีละบุตร เธอผ่านเรื่องราวความรักช้ำๆมาหลายครั้ง โดยแอมเล่าว่าความรักครั้งแรกเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยวัยรุ่น กับพระเอกชื่อดังคนหนึ่ง ซึ่งพัฒนาไปถึงการหมั้นหมาย แต่สุดท้ายก็ต้องจบลงด้วยความเสียใจ นั่นคือหนุ่มตัวศรัณยู และ ‘แอม เสาวลักษณ์ เคยเป็นอดีตคู่หมั้นรักกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย มีแพลนเข้าวิวาห์ในปี 2531 ถูกยกให้เป็นคู่ที่หวานมากอีกคู่ แต่จู่ๆกลับต้องเลิกราแยกย้ายกันไป โดยไม่มีใครรู้เหตุผลชัดเจน แต่ทั้งคู่ยืนยันว่าเป็นการจบกันด้วยดี ส่วนความรักครั้งที่สองรุ่นน้องในวงการแนะนำพี่ชายมาให้รู้จัก ก็คบกัน 11 ปี จริงจังถึงขั้นคิดเรื่องแต่งงาน ไปหัดทำกับข้าวเพิ่มเติมทักษะความเป็นแม่ศรีเรือน ยอมทำทุกอย่าง ยอมแม้กระทั่งให้เขาไปมีคนอื่น เพราะรู้ว่างานที่เขาทำต้องเจอสาวๆมากมาย ตอนนั้นขอแค่อย่าให้กระทบถึงเราพอ จนประมาณ 5-6 ปีหลังเขาเริ่มหมดรัก กลับบ้านน้อยลง เราเองก็เชื่อว่าเขารักเรา เดี๋ยวสักวันคงดีขึ้น แต่ก็ไม่เลย ความรักต้องจบลงด้วยความเจ็บอีกครั้ง บอบช้ำที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ และมาถึงความรักครั้งปัจจุบันยอมรับเลยว่าเป็นความรักที่มาแบบไม่ได้ตั้งใจ หลังจากบอบช้ำมามากมายจากครั้งก่อน ปล่อยวางไปหมดแล้ว กลับมาตั้งหน้าตั้งตาทำงาน จนได้มาเจอ จิ๊บ อรรถพล ไปทำงานด้วยกันที่เสม็ด เขาอายุน้อยกว่าเรา 11 ปี ไม่ได้คิดว่าจะคบกันเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าจากการติดต่อทำงานร่วมกัน กลายมาเป็นไปหาสู่กันได้ยังไง จนตอนนี้ก็เข้าปีที่ 10 แล้ว ซึ่งตลอดระยะเวลาที่คบกัน เราต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองมากๆ ไม่กดดันหรือคาดหวังอะไร คบกันเหมือนเพื่อน มีความสบายใจให้กันและกัน นอกจากนี้สาว ‘แอม เสาวลักษณ์ ยังบอกอีกด้วยว่า ความรักครั้งนี้มั่นใจมาก เราผ่านพ้นอุปสรรคมาด้วยกันเยอะ จนตอนนี้มั่นใจแล้วว่าคนนี้แหละสามีของฉัน เขาทำให้รู้ว่าชีวิตเรามีค่าในวันที่อ่อนแอ โดยสาวแอมยังเผยอีกว่า ครั้งล่าสุดเป็นความรักที่เกิดโดยไม่ได้ตั้งใจ กับรุ่นน้องที่อายุห่างกันนับ 10 ปี